อายุ 22 ปีนะ มีปวดหลังร้าวลงสะโพกลงก้นลงขานี่เยอะนะ ปวดมากเลย ถ้าเกิดปวดมากๆเนี่ย พอดีมันปวดจนไม่ไหวจนไปทำ MRI มาเนาะ MRI คือการตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมาดู เนี่ยคนไข้เนี่ยมีปัญหาคือหมอนรองกระดูกเคลื่อนกดทับเส้นประสาทหมอนรองคือไงหมอนรองก็คือปกติหมอนรองเนี่ยปกติจะมี2ชั้นชั้นในกับชั้นนอก ที่ว่ามีการเคลื่อนทับเส้นประสาทคือมันจะเคลื่อนจากชั้นในเนี่ยออกมาชั้นนอกถ้าไปกดทับเส้นประสาทนี่ก็ดู MRI รูปเนี่ยอันนี้กระดูก อันนี้กระดูกนี่ดี อันนี้คือหมอนรองขาวๆเนี่ยสวยงามไม่มีการเคลื่อนอะไรเลย ที่ว่ามันเคลื่อนเนี่ยเห็นไหมข้อเนี่ยหมอนรองมันเคลื่อนจากชั้นในเนี่ยออกมาชั้นนอกตรงนี้เห็นไหมเห็นก้อนเนี่ยก้อนนี้ทั้งหมดเลยก้อนนี้เป็นหมอนรองกระดูกที่มันเคลื่อนออกมา ก็คือตรงนี้มันเคลื่อนแล้วไปกดเส้นประสาทและที่สำคัญอีก section หนึ่งอีกภาพหนึ่งเนี่ยดูตรงนี้เห็นไหมเห็นมันย้อนลงมาไหมเห็นหมอนรองไหมที่มันย้อนลงมาตรงนี้ เห็นไหมเห็นตรงนี้นะ เนี่ยเห็นก้อนมันเริ่มตรงนี้เลยไหมที่มันกดเนี่ยมันมีการเคลื่อนออกมาแล้วไปกดเส้นประสาทตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะตรงนี้นะถ้าเกิดเจอแบบเนี้ย มันกดค่อนข้างเยอะ ส่วนใหญ่ในการรักษาเนี่ยถ้าเกิดปวดเยอะๆช่วงแรกเนี่ยก็คืออาจจะฉีดยาเข้าโพรงประสาททานยาก่อน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดคุยคนแรกคนไข้ไม่ค่อยยอมผ่าตัด แต่จริงๆเคสแบบนี้ เป็นเคสที่เหมาะสมที่น่าจะต้องผ่าตัดนะแต่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการผ่าตัดตรงเนี้ยที่เป็นหมอนรองกระดูกที่แตกเนี่ยไม่ได้ผ่าแบบเปิดในเหมือนในอดีตนะก็คือเขาใช้กล้องเนี่ย รูเนี่ย เจาะเข้าไปเนี่ยน้อยกว่าเซน แล้วไปคีบเอาหมอนรองเนี่ยออก พอทำเสร็จอีกวันคนไข้ก็ลุกเดินได้แล้วนะ อย่างเงี้ยแนะนำว่าน่าจะผ่าตัดแบบนี้นะ